สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นสูตรคำนวณนะครับหวยลาวนะครับ ก็จะเป็นสูตรคำนวณนะครับ เด่นหลักหน่วยบนนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูสถิติคร่าวๆ เดี๋ยวจะไปคิดคำนวณนะครับงวดล่าสุดอีกครั้งหนึ่ง มาดูงวดที่ 1 ผลรางวัลนะครับออก 8994 ในงวดนี้มาที่ 4 ออก 2439 มาที่ 9 ออก 0411 มาที่ 1 ออก 2160 นะครับ มาที่ 0 ออก 5215 มาที่ 5 ออก 9842 นะครับ มาที่ 2 ออก 1177 มาที่ 7 ออก 5480 นะครับ มาที่ 0 มาดูสูตรนะครับที่ใช้ในการคิดคำนวณนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ จะใช้หลักร้อยบนนะครับ บวกหลัก10บน 2 ครั้ง บวกหลักหน่วยบนนะครับ 2 ครั้ง บวกหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยล่าง 4 ครั้ง จากสูตร 4 นะครับ บวก8บวก8บวก0บวก0บวก5บวก4 4 ครั้งนะครับ ผลคำนวณเท่ากับ 41 ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข 1นำมาเป็นตัวเด่นตัวที่ 1 1 นะครับ บวกเพิ่มไป 5 ได้ 6 เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ 2 นะครับ 6 บวกเพิ่มไป 1 ได้ 7 เป็นตัวเด่นตัวที่ 3 จากผลคำนวณนะครับ ก็จะเด่นที่ 1 6 7 ประจำงวดวันที่ 19 นะครับ ทับ 3 ปี 68 ก็เป็นสูตรเด่นนะครับคำนวณหลักหน่วยบนนะครับ ก็มาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าสูตรที่ได้คิดคำนวณไว้นะครับ กับผลวันที่จะออกมาตรงกันหรือเปล่านะครับ ก็ต้องติดตามนะครับกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ